จะพาพี่น้อง มาพบเหตุการณ์ที่ตำหนัก ของนางพญาสุมามาน ชมบทบาทจากน้องรักแก๊สกันต่อสำหรับฉากนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ มาแล้วราชบุตรตะเกิงบุญ
สุมามาน ท่านทำแบบนี้ทำไม เราผิดอะไร ทำไมท่านต้องทำกับเราแบบนี้
แม่รู้อยู่แล้ว ว่าวันนี้มันจะต้องมาถึง
ท่านทำแบบนี้ทำไม เราทำอะไรผิด
ปินทาเร ได้หัวปินทาเรมาหรือไม่
ไม่ ท่านคงไม่มีวัน ที่จะได้เห็นหัวของปินทาเล เพราะว่าเสด็จพ่อปินทาเร ท่านสิ้นพระชนม์แล้ว
นางพญาสุมามาน ท่านหยุดได้แล้ว ท่านลองมองนี่สิ
หิวข้าว
เห็นผู้หญิงคนนี้ไหม ผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่รักท่านที่สุด จงรักภักดีต่อท่านที่สุด แต่ตอนนี้ นางต้องกลับกลายมาเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ใครเลย เพราะคนที่เขารักที่สุดอย่างท่าน เป็นคนทำให้เขาทำแบบนี้
ใช่ เพราะท่าน
สุมามานสวย สุมามานสีวย
เมียวด ไม่เอา
เมวดี สวย นี่เจ้าเป็นถึงขนาดนี้เลยเหรอเมวดี
ท่านฆ่าพ่อเรา ท่านทำให้แม่เราต้องเป็นแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพราะว่าท่านเป็นคนทำสุมามาน
ไม่ต้องกลัวข้า ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
หลานเอง
ชีวิตข้าสุมามาน สุมามาน
ไม่ต้องกลัว
ตั้งแต่สิ้นบุญบิดามารดา ข้ามีคนที่ข้ารัก และไว้ใจมากที่สุด
เขาไม่ได้รักพระเจ้าป้าแล้ว
ก็คือมนทยา ที่จงรักภักดีต่อข้า เมียวดี คือน้องสาวที่ข้ารักที่สุด
สุมามานสวย
อีกทั้งชาย
สวย
ที่ชื่อว่าปินทาเร
สุมามานสวย
ที่ข้าสุมามานมอบหัวใจให้กับชายผู้นั้น
ไม่
แต่บุคคลเหล่านั้น มันทรยศต่อข้า มันทำให้ข้าต้องเจ็บ ข้าเจ็บปวดทรมาน
พยา
ข้าเจ็บมากที่สุด แต่ข้าก็ไม่เคยคิด
กลัว
ว่าชายที่จะทำให้ใจของข้าเจ็บ เขาจะทิ้งหัวใจดวงน้อย ไว้เยียวยาหัวใจของข้าสุมามาน นั่นก็คือลูกทกามน
ข้าไม่ใช่ลูกท่าน
สุมามานสวย
ข้าไม่ใช่ลูกของท่าน
สุมามานสวย
ท่านฆ่าพ่อเรา สุมามาน
ขอเวลาให้แม่หน่อยนะลูก ขอเวลาให้แม่ แม่สุมามาน
ปินทาลี
จะขอ
ไม่ใช่
ชดใช้
หลานเอง
บาปรักครั้งนี้ให้กับลูกตะกามอน
สุมามานสวย มันยังไงอะ
เขาไม่ใช่คนสวยเขาเป็นคนทำให้พระเจ้าป้าเป็นแบบนี้
ไม่ใช่คนอะไรอะ
เมื่อได้คิด ชีวิตหนึ่ง
กลับบ้าน
จะต้อง มาถึง วัน รัก วาระหนึ่ง ถึงจังหวะ ที่จะต้องอวสาน เคยทำดี มีตัว ต้องเอาความชั่ว มาปน
สุมามารสวย
ความเมามัว มืดมน
สวยมาก
จึงเป็นคน ล้างผ่าน
สวยมาก
เห็นแก่ตัว เกินไป จึงทำให้ใจ เราลาง หัวอกของสาว ชาวตะเกิด จึงถูกเพลิง เผาผลาญ เกิดวิตก เพราะอกหัก เกิดความรัก เป็นพิษ
สุมา
ไม่
มาหลงคลำทำผิด
เจ้าป้า
สุมามารสวยนะ
เลยเกิดความคิด
ไม่
เป็นพาน
สวยมากเลย
เขาไม่ใช่คนสวยเขาเป็นคนทำให้ป้าเป็นแบบนี้
นางพญา
ขอเวลาให้แม่หน่อยนะลูก
นางพญา สวยมากเลย
ไม่พระเจ้าป้า
เราเคยไม่คิด อยากจะอยู่ ไม่อยาก จะสู้ ความอาย
ไม่
วันนี้จะขอ ลาตาย อยู่ไปก็เอ่ยชูบ้าน
เจ้าป้า
เมวดี
เขา ไม่
เดี๋ยวนี้
เจ้าป้าไม่อย่า
เดี๋ยวนี้
มาหาพี่สิน้อง
ไม่ได้
เมียวดีลูก
ไปไม่ได้เจ้าป้าอย่า
มาใกล้ๆพี่
อย่ามานะ
เจ้าป้า
อย่ามานะ เมียเขาเหรอ
เจ้าป้าระวังตัว
สุมามาสวย สวย สวย สุมามาสวยมากเลย
จะขอแต่งตัวก่อนตาย
นางพญา
ที่เฉิดฉาย ชูดชา
สวยม
เคยเป็นหญิง ประจำชาติ
สวย
ขอแต่งให้มาตรฐาน
สวยมากเลยนะ
เดี๋ยววันนี้ สุมามารสวยไหม
สุมามารสวย สวยที่สุดเลย
ยามข้า
นางพญา
จะออกรบ ข้าก็ต้องสวยใช่ไหม
สวย
ยามหลับยามตื่น ข้าก็ต้องสวยใช่ไหมเมียวดี
สุมามารสวย
จะรู้ไหม จะปล่อยให้ข้า ต้องหวีผมคนเดียว มานานเท่าไหร่แล้วเมียวดี
สวย
หวีผมให้พี่หน่อยนะ
หวีผม หวี ได้
เมียวดี
ทำได้ หวีผม สุมามารสวย
เมียวดีลูก
สุมามาจะต้องสวยใช่ไหม
เมียวดีค่ะ
สวย สุมามารสวย นางพญา สวยมากเลย
ต้องสวยเฉลมแก้มต้องแดง
สวย
ผิวหน้าเอาแป้งมาทา
สวยที่สุดเลย
สุมามารสวยใช่ไหม
สวย สวยมากๆเลย
ข้าสวยแล้วใช่ไหม
สุมามารสวย
ต้องเสริมคิ้ว ให้หนา แล้วแต่งให้ตา ฉันหวาน
สุมามารสวย
แม่สวยแล้วใช่ไหมลูก บอกเมียวด
สวียสว
น้องสาว
ย สวยนะ
ที่ช่วยกล่าว มวยผม
ได้
กล่าวผมให้ข้าหน่อย
สวยมากเลยสุมามา
พอกล่าว มวย สวยสม ก็เกิดอารมณ์ ฟุ้งซ่าน
สวยที่สุดเลย
ข้าสวยแล้วใช่ไหม
งามมาก นางพญา พี่สวยแล้วใช่ไหม สุมามารสวย
พอพลาวมวยสวยสิ้นแล้วขอปิด
สวย
ปักผม
สวยที่สุดเลย สุมามารสวย สวยมากๆเลย
เมียวดี
สวย
ปิ่นให้พี่หน่อยนะ เมียวดี
เมียวดี พระเจ้าป้า เมียวดี
เมียวดี นี่เจ้ากลัวเขาถึงขนาดนี้เลยเหรอ
พระเจ้าป้า
พอข้าวมวยสวยสิ้น แล้วขอ ปิด ปักผม
พระเจ้าป้า
พอกล่าวมวย สวยสิ้น แล้วขอ ปิด ปักผม เอาปลายปิด ปักที่ดอก ก็เกิดอารมณ์ อลหมาน พ่อครูคะ ครูรู้ไหมคะ ใครฆ่า สุมามาน
ครูไม่รู้ ครูไม่รู้ลูก
ก็พวกครูยังไงล่ะคะ ขอให้ พ่อครู ช่วย ระบุ ว่าใคร ฆ่าสุ มา มัน
นางพญา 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 นางพญา
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง ขอบคุณ